สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาหกแปดจ้า พบพ้อกันมื้อนี้กะแดดออกแล้วเด้อพี่น้องแดดออกอยู่จ้ามื้อนี้แดดออก แต่อากาศหนาวคักจ้ะเอาดูแลสุขภาพร่างกาย คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขหมดแล้วค่ะเลขลับๆสนามบินมาฝากพี่ตอนน้องงวดว่างหันเขาไปที่สามเจ็ดเจ็ดสามของเพิ่นเต็มเต็มจ้ะหวยซองเลขลับ แล้วก็หวยสูตรของเพิ่นก็วิ่งแตกบนแตกล่างพี่น้องจ้าแม่นสุดๆเด้อสำหรับเลขลับๆสนามบินกับหวยซองเลขลับ คลิปนี้เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนางว่าเว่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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ้าเพิ่นว่างวดนี้สัญจรสาวบ้านนาว่าซั่นสู่เขาคือเก่านั่นล่ะตามสูตรพะนะจ้ะ สัญจรกับบ่ย่านดอกพี่น้องสู่คือเก่าค่ะสู่คือเก่าเนาะค่ะก็ขอให้อาจารย์ล็อกเพิ่นล็อกหุนตุยลุยตุเลยตกปุกเป็นเลขเฮาเด้อบอกตัวใดก็ให้ถือตัวนั้นอยากให้ เอฟ ซี ถือไหลพี่น้องจ้าจ่อมือจ่อเว้นแล้วจ่อมือปีใหม่แล้วจ้ะอยากให้มีเงินเล่นปีใหม่ม่วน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 เนาะจ้ะ ปีนี้รู้สึกอากาศสีหนาวคัก จอบซ้อมเบิ่งแล้วค่ะเพราะว่าอากาศหนาวลมแฮงค่ะ เย็นเย็น เส้นได้บ่น้ำ อาบน้ำอุ่นออกมาก็หนาวค่ะเย็นพี่น้องจ๋าเป็นคือสาบนาบ่ เอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้ออากาศเปลี่ยนแปลง เอาบ่แล้วเว้าหลายใหญ่ไป อ้าวฝากไว้ก่อนจ้ะผู้ใดมีแนวทางก็ได้เจ้าผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะ อยู่ต้นคลิปนี้ล่ะจ้าเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาได้บ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน เลขมีที่มา หรือว่าสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆ ทักทายมาเว้าได้จ้ะมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับชมรมคนรักตัวเลขแบ่งปันกันจ้ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะเสียไปเบิ่งตัวเลขเลขลับๆสนามบินเนาะค่ะว่าไปจังใดมาจังใดในงวดนี้เพิ่นส่งตัวใดมาให้สาวบ้านนางว่าเว่ๆเว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังฟังให้จบฟังให้เข้าใจแต่สิทวนตัวเลขงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะเพราะว่าผู้ลางคนคาพลาดเนาะ ค่ะอันนี้เป็นสถิติงวดเก่าพี่น้องจ้ะวิ่งบนก็คือหนึ่ง สี่ ห้ากระแตกเด้อค่ะวิ่งล่างไปที่เจ็ดออกเจ็ดสามสามเจ็ด อันนี้ก็เข้าจ้ะแล้วกามือที่เลขออกสาบานาได้ปล่อยไปนี่ค่ะ หวยซองเลขลับเลขลับๆสนามบิน เจ็ดสามเต็มเต็มจ้ะ เจ็ดสามสามเจ็ดเพิ่นเน้นให้สองหางแค่นั้นเลยค่ะผู้ทุนน้อยสาบานาก็กำกับไว้อยู่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าผู้ทุนน้อยให้เล่นไปที่เจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด จ้ะเอาคลิปนี้เพิ่นได้ปล่อยมาแล้วพี่น้องจ้าเพิ่นก็ได้ส่งข้อความมาคือเก่าล่ะค่ะเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เด้อแต่บ่เป็นหยังจ้ะ บ่สะดวกให้สัมภาษณ์สาบานาก็หยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องได้ เนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจพร้อมจ้ะ ตามนี้เลยจ้านี่ หาซื้อไว้ก่อนหมู่เลยเด้อครับว่าซั่นว่า ล่างนี่มีเก้าห้าหกนี่บ่มาสองตัวต้องมาตัวหนึ่งว่าซั่น อ๋อ เลขเก้าเลขห้าเลขหกนี่ล่างนี่ภายในสามตัวนี่บ่มาตัวใดตัวหนึ่งก็มาสองตัวเพิ่นว่า จ้ะอ้าวนี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตามนี้เลย เสียงไฟคือกระทบแท้น้อเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกแปดจ้ะหนึ่งธันวาหกแปด ชุดบนวิ่งไปที่สามกับศูนย์จ้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห้าศูนย์ห้าแต่เน้นให้สามหนึ่งกับศูนย์หนึ่งเด้อขีดเส้นใต้ให้แดงๆจ้ะ สามตัวแปดสามหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง สามสามหนึ่ง สามศูนย์หนึ่งจ้ะ สำหรับข้างล่างอืมไฟมันถอนแสงเนาะพี่น้อง มานี่ไปทั้งล่างจ้ะ เลขล่างเก้ากับห้าเด้อพี่น้องเลขวิ่งจ้ะ วิ่งเก้ากับห้า หกเก้า หกห้า สองเก้า แปดห้าแต่เพิ่นขีดเส้นใต้แดงๆให้คือหกเก้ากับหกห้าเด้อจ้ะเน้นสองคู่ ค่ะ เอาเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วค่ะจะเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เบิ่งพร้อมจ้า ค่ะเขียนใส่กระดาษให้แล้วพี่น้องจ้า เลขลับๆสนามบินในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกแปด วิ่งบนสามกับศูนย์เด้อจ้ะ สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห้าศูนย์ห้าขีดเส้นใต้แดงๆให้คือสามหนึ่งกับศูนย์หนึ่งจ้ะสองหาง สามตัวแปดสามหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง สามสามหนึ่งและสามศูนย์หนึ่งจ้าอันนี้ชุดบนเด้อค่ะ ถ้าบ่มีทุนก็เอาตัวตัวเพิ่นเน้นก็ได้จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะเลขล่างวิ่งไปที่เก้ากับห้าเด้อพี่น้องจ้าหกเก้า หกห้า สองเก้า แปดห้าแต่เพิ่นเน้นให้สองหางคือ หกเก้ากับหกห้าแค่นั้นจ้ะเน้นให้สองคู่ ค่ะ เอฟ ซี พิจารณาจอบซ้อมเบิ่ง เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม จ้ะ อันนี้เป็น เลขลับเพิ่นนี่ ลับเลขลับๆสนามบิน เขาแต่เลขวิ่ง จ้ะเลขลับๆสนามบินนี่ของเพิ่นเขาแต่เลขวิ่งเด้อบนก็เข้าไปที่หนึ่งล่างก็เข้าไปที่เจ็ดจ้ะแต่ว่าหวยซองเลขลับมือเลขออกนี่ของเลขลับๆสนามบินนี่เข้าไปที่สามเจ็ดเจ็ดสามเต็มเต็มจ้ะ รอค่ะว่าหวยซองนี่เพิ่นสิปล่อยมาเมื่อใด เนาะค่ะรอก่อนเด้อค่ะอันนี้เอาไปแต่เลขลับๆสนามบินก่อนเนาะค่ะของเลขลับสนามบิน ก็ถือว่าสุดยอดจ้ะเลขเพิ่น จับตาเนี้ยมดีๆแยกบนแยกล่างค่ะ ถ้าให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างนั่นถือว่าผิดพี่น้องจ๋า นะคะเอาประมาณนี้หรือจะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ เอาแต่เลขวิ่งไปก็ได้กัน เอฟ ซี เอ่อบ่มั่นใจเลขจับคู่เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นก็ค่อนข้างแม่นเดินดีค่ะเดินดีอีหลีเลขวิ่งเพิ่น จ้ะยังบ่หลุด เอาเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเอาเด้อ เอฟ ซี สำหรับตัวเลขลับๆสนามบินของเลขลับสนามบินร้องหวยซองจ้ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปด ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเพิ่นก็ยังบ่ทิ้งบ่ปะยังนำตัวเลขมาให้สาวบ้านนาฝากพี่ตอนน้อง เนาะค่ะทุกงวดค่ะเพิ่นทักทายมาตลอดแล้วก็ส่งมาให้ตลอดถึงว่าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็ส่งมาให้ให้เว้าจังซี่แหมจ้ะเพิ่นก็บ่ว่างหรอกค่ะเพิ่นงานหลายพี่น้อง ชีวิตคนทำงานเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งเปิดค่าการมองเห็นค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอยังคงเป็นแค่แนวทางหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องค่ะ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ อยู่ต้นคลิปทักทายมาได้จ้าคันอยากแบ่งปันเนาะค่ะเอาคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง